And you let her go.
Yeah, sometimes, man, you just gotta let her go. Just make sure you're letting her go for the right reason.
ไกลแค่นี้ทำไมมาขี่จักรยานมาขับมอไซค์มาเฮ็ดหยัง
แล้วเป็นหยังล่ะบัดนี้
มันเกิดมลพิษเฮ็ดให้โลกร้อนเด้ เออ แบบนี้ล่ะ
การเดินทางไปในที่ต่างๆ ในระยะที่ใกล้เคียง ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรใช้รถจักรยานยนต์ ควรใช้รถจักรยานแทน เนื่องจากช่วยลดมลพิษทางอากาศ จักรยานเป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมในการรักษาสิ่งแวดล้อม มันทำให้เมืองลดการใช้น้ำมันลง ลดมลพิษในอากาศ ทำให้ออกซิเจนในอากาศสูงขึ้น ซึ่งดีต่อทุกๆคนในสังคม
มึงยังไม่ยังเนี่ยเพื่อนกูเอาขนมซื้อขนมมาฝาก
บ่ถุงนี่ถุงพลาสติกนี่มันบ่ดีต่อ มันเฮ็ดให้โลกร้อนเดะเนี่ยเราต้องหันมาใส่ถุงผ้าใช่ปะ
โอเคโอเคโอเคเออ
เออ
เออเอา
ในชีวิตประจำวันของเราถุงพลาสติกเป็นสิ่งใกล้ตัวที่พบเจอบ่อยที่สุด ถุงพลาสติกมีข้อเสียที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือ เรื่องของอายุการใช้งานที่สั้นมาก เป็นการใช้งานเพียงครั้งเดียวเสียส่วนใหญ่ โดยเฉพาะถุงพลาสติกแบบหูหิ้ว ถึงวันนี้เราต่างได้รับรู้ว่าทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ และรณรงค์ให้มาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ถุงผ้าถือเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ และสามารถทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน เชื่อว่าทุกคนก็อาจมีถุงผ้าติดบ้านกันอยู่แล้ว ฟังบทความนี้แล้วก็อย่าลืมเอาออกมาใช้กันนะคะ